ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ใน map 99 Nights in the Forest นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมก็จะอัปเดตมาพร้อมกับอีเวนต์เอเลี่ยนนั่นเองนะครับถ้าใครได้สคริปต์มาแล้วนะครับผมก็กด run สคริปต์ตามพี่ได้เลยนะครับน้องชายมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กด run ไปแล้วก็กดรอประมาณ5วินะครับผมมันก็จะหายแบบนี้นะครับน้องชายแล้วก็กดไปที่ Walk Speed ที่พี่แนะนำนะครับผมก็คือเมนูแรกที่เราต้องปรับนะครับแล้วก็ปรับไปที่40หรือว่า50ก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณผู้ชมจะแบบว่าชินกับอันไหนนะครับผมมันก็จะไม่โดนดึงกลับหรือว่าโดนวาร์ปนะครับน้องชายมันก็จะช้าได้ปกติเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น Infinity Jump แล้วก็สามารถทำได้นะครับน้องชายหรือว่าใครจะไปแอบหรือว่าไปไหนก็สามารถทำได้นะครับน้องชายแล้วก็เปิดที่พี่แนะนำก็คือ AFK Mode ตรงนี้นะครับผมเราก็จะไม่หลุด AFK นะน้องชายถ้าเปิดไปแล้วนะครับผมมันก็จะวาร์ปไปที่จุด AFK นะน้องชายแล้วก็สามารถ on achievement ก็ได้นะครับผมแล้วก็มาที่ Combat นะครับผมเราสามารถเปิด Auto Kill Aura ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันก็จะตีออร่าที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่ากระต่ายหมีหรือว่าหมาป่ามันก็จะตีให้เรานะครับผมเราสามารถปรับ Attack Speed ตรงนี้ก็ได้นะครับผมพี่ก็ขอแนะนำว่าอย่าไปปรับแล้วกันนะน้องชายมันจะบั๊กเอานะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากลองนะครับผมว่ามันตีได้ไหมพี่ก็เลื่อนสคริปต์ไปตรงด้านข้างพี่ก็ถือขวดแล้วก็วิ่งไปหากระต่ายนะครับผมมันก็จะตีประมาณนี้เลยนะครับน้องชายมันก็แบบโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวที่เข้ามาใกล้เราแล้วก็อันต่อไปนะครับผมพี่ก็ขอแนะนำว่ามันเป็นการมองของหรือว่ามอง player หรือว่ามองกล่องนะครับผมนี่พอเปิดแล้วมันก็จะมองเห็นประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมก็มองเห็นหมดทุกอย่างแล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับน้องชายอันต่อไปนะครับผมก็คือการ teleport นั่นเองนะครับเราสามารถ teleport ไปหากล่องหรือว่า teleport ไปตรงอื่นก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับผมเพราะว่ามันกำแพงตรงนี้มันยังบล็อกอยู่นะครับผมเราไม่สามารถ teleport แล้วก็กลับขึ้นมาที่เดิมได้นะครับน้องชายถ้าไปแล้วมันก็จะติดนั่นเองนะครับผมเราสามารถมาที่เมนู Item TP ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ blink ของนะครับผมเราสามารถเลือกไอเทมได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมเราจะ blink มาหมดก็ได้นะครับผมหรือว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะยังไม่เปิด map นะครับผมอันนี้ก็เป็นการ remove ammo นะครับก็คือ reload นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นการแบบว่า auto blink ของหรือว่าไอเทมที่เราจะวาร์ปเข้าไปนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็น farming นะครับผมแล้วก็ automatic อันสุดท้ายนะครับอันนี้เราสามารถดึงของเข้ามาใส่ในตรงทำเหล็กหรือว่าทำไม้ก็ได้นะครับผมหรือพี่ทำให้ดูก็ได้นะน้องชายก็เปิดไปเลยนะครับผมมันก็จะ blink ของมาแบบนี้เลยนะครับเหล็กเราก็จะเพิ่มประมาณหนึ่งเลยนะน้องชายถ้าถามว่ามัน blink ได้หมดไหมมันก็ขึ้นอยู่กับที่ว่า map มันจะเปิดตอนไหนนะครับผมถ้า map เปิดมันก็จะ blink ได้เยอะนั่นเองนะครับผมแล้วก็สคริปต์ตัวนี้เป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะน้องชายก็จะประมาณนี้นะครับผมพี่ไปละบ๊ายบาย